สวัสดีตอนเช้าครับผม พามายามข่ายครับผม วันนี้ลง ข่ายปลาซิวอ้าวกับ ข่ายปลาสลิดไว้ครับผม แล้วก็ ลงข่ายปลาถวายทิ้งไว้ครับ ครับผม บรรยากาศ เช้าๆครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปดู ข่ายปลาซิวอ้าวกันครับผม ข้างหน้านะครับ ครับ มีทุนดึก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 ด้วยครับผม ไม่รู้วันนี้จะติดดีหรือเปล่าครับ นานแล้วครับผมไม่ได้มาลงครับ บ่อลูกนี้ น่าจะติดอยู่ครับ อุ้ย มายกดูครับผม โอ้ ยสิวแปบครับผม สิวอ้าวครับ อู้ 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 ครับ อุ้ย ติดดีอยู่ครับ ครับ ตัวสวยครับผม โอ้ย ครับ โอ้ ครับเดี๋ยวผมขอแกะ ก่อนครับผม ร้อยครับผม แกะเสร็จแล้วครับปลาแปบครับผม โอ้เยอะครับ ยังเหลือข่าย10 เซน11 เซนแล้วก็4 เซนแล้วก็7 เซนนี่ครับผมอีกยาวครับ ไปครับผม ข่ายห่างไม่ทำงานเลยครับ มีแต่รูขาดครับผมสงสัย จะโดนปลาขาวชนครับ ข่ายขาดเลยครับ อันนี้3 เซนครึ่งกับ4 เซนครับผม เดี๋ยวผมไล่ เก็บอันนี้ก่อนครับไล่เลาะอันนี้ก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดู7 เซนกันครับ ครับผม อันนี้รอบ7 เซนครับ โอ้ข้างหน้ามันจะมีปลาครับผม โอ้ยปลาอะไรเอ่ย น่าจะเป็นปลาฉลาดครับผม ปลาตองครับ อุ้ย2 ตัวคู่เลยครับ ไกลๆทุนนุ่นตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ มีตัวครับนี่ครับ ไก่ทุนนุ่นตัวครับผม ปลาตองครับ อย่างเดียวครับผม ปลาสลิดด้วยครับ มาแล้วครับผม ตัวสวยๆครับผมไข่7ครับ ปลาอะไรครับ โอ้ปลาตองเลยครับผม นี่ครับ ปลาตองปลาฉลาดครับผม นั่น แดดส่องครับผม มันจะข้างหน้ามีตัวครับผม ปลาอะไรเอ่ย โอ้ โอ้ย ไอ้แปบตัวหน่อยเดียวมาติด7 เซนได้ครับผม ข้างหน้าก็มีครับปลาสลิดครับผม มาแล้วครับ เจอสลิดตัวที่2แล้วครับผม อุ้ยข้างหน้านู่นก็สลิดครับผม โอ้ย มาแล้วครับตัวสวยครับผมสลิดครับ มาแล้วครับ ปลานิลก็มาครับผม นี่ครับปลานิล7 เซนครับ ตัวอ้วนครับอ้วนตุ๊บเลยครับผม ครับมาแล้วครับ สลิดครับผม โอ้แถมปลากระดีนางมาอีกตัวครับนี่ครับ ปลาสลิดครับผม ครับข้างหน้ากับปลาครับ โอ้2ตัวครับ อันนี้ปลาตองครับผม ข้างหน้านู้นปลานิลครับไก่ทุนปลานิลครับผม นะครับ นี่ปลาตองครับ ไอ้ลิดครับผม ตัวสวยๆครับผม มันหมานครับ พอได้กินครับ ตัวครับ นี่ปลาสลิดครับผม นี่ ตัวเขียวปึงเลยครับ ข้างหน้าตัวครับปลาสลิดครับผม เห็นปลาสลิดแล้วเห็นปลาสลิดแล้ว ปลาสลิดแล้วครับ ครับผมโอ้ยเหมือนข้างหน้ามันจะมีดิ้นครับ ตัวสวยๆครับผม มันมีดิ้นอยู่ข้างหน้าตรงไหนเอ่ยโอ้เจอแล้วครับเจอแล้วครับ โอ้ปลานิลครับ ปลานิลครับปลานิลครับ ตัวนี้เป็นปลานิลครับผม ตัวอ้วนอยู่ครับ ขึ้นมาแล้วครับผม เกือบเต็มกระแป๋งถังสีครับผมถังสีใหญ่ครับ วันนี้ได้แต่ปลาเล็กเยอะครับผม ครับปลาแปบนี่เยอะเลยครับวันนี้ ข่าย7ไม่ค่อยโดนครับผม แล้วก็ ข่ายปลาสวายก็ไม่โดนครับ ก็โอ้หมานอยู่ครับผม ได้ปลาแปบเยอะเลยครับ ก็ได้ปลาสลิดมาหน่อยหนึ่งครับผม ปลานิลไม่กี่ตัวครับ แล้วก็ปลาตองครับผม ก็หมานอยู่ครับคุ้มครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ